รู้ไหมครับว่าการเล่นมือถือนานๆเนี่ยเสี่ยงทำให้เราอ้วนและอ่องได้ด้วยนะฮะทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยเล่นมือถือเรียกได้ว่ามากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะตกเฉลี่ยวันหนึ่งรู้ไหมครับเราเล่นมือถือวันละประมาณเก้าชั่วโมงและส่วนใหญ่เวลาที่เราเล่นก็คือเวลาก่อนนอนนั่นเองการเล่นมือถือก่อนนอนเนี่ยอันตรายมากเลยรู้ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าแสงสีฟ้าจากมือถือเนี่ยนอกจากทำลายดวงตาของเราแล้วเนี่ยเขายังไปรบกวนนะฮะการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินของร่างกายด้วยเมลาโทนินเนี่ยเปรียบเหมือนนาฬิกาปลุกของร่างกายเลยฉะนั้นเมื่อเขาถูกรบกวนเนี่ยเวลาเรานอนปั๊บมันจะเกิดอาการนอนหลับไม่สนิทนะฮะตื่นขึ้นมารู้สึกไม่สดชื่นเครียดไม่มีเรี่ยวมีแรงหงุดหงิดนะฮะสิ่งเหล่านี้แหละฮะจะทำให้เกิดปัญหาตามมาและมีการค้นพบแล้วด้วยว่าการที่เรานอนไม่เพียงพอหรือนอนไม่มีคุณภาพเนี่ยจะเสี่ยงทำให้เราเป็นโรคอ้วนโรคหัวใจภาวะโรคของความเครียดก็จะเกิดขึ้นด้วยนะฮะศูนย์วิจัยการนอนหลับเนี่ยเขาค้นพบแล้วด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยมีอาการการนอนหลับยากนะฮะแล้วก็มีอาการเครียดเนี่ยสูงมากด้วยพูดมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าอุ้ยทุกคนครับอย่ามาเล่นมือถือตอนนอนเลยหรือว่าใช้มือถือน้อยลงหน่อยเชื่อว่าหลายคนก็ยังคงทำไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยโซเชียลเนี่ยผลิตสื่อคอนเทนต์ออกมาเยอะรัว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 ดูแล้วมันออกจากมือถือไม่ได้ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรามีตัวช่วยนะฮะผลิตภัณฑ์ของเราครับนี่ Blinks ครับเป็นวิตามินบำรุงสายตานะฮะนอกจากบำรุงสายตาแล้วยังช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถหลับได้อย่างมีคุณภาพหลับได้ง่ายและสนิทมากขึ้นนะฮะและแน่นอนเมื่อคุณหลับสนิทมากขึ้นตื่นขึ้นมานะผิวพรรณดีนะฮะตื่นขึ้นมาสดชื่นสมาธิดีระบบความจำของเรามันก็ดีขึ้นไปตามลำดับเลยฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับกับ Blinks นะฮะวิตามินบำรุงสายตาที่อยู่ดีๆอ้าวหลับดีขึ้นมาซะอย่างนั้นแถมผิวพรรณดีด้วยฝากไว้ด้วยครับกับ Blinks วิตามินบำรุงสายตาครับ